ไม่ไป เฮ้ย โคตรใหญ่เลยก็ ไอ โอ้โห The big size yes เดี๋ยวเข้าไปสิ เข้าไปใต้กระชังอย่างเดียวเลย Yes Happy New Year ครับ เป็นการออกทริปครั้งแรก ก็ รอเวลาเลย Yes ไม่ไปไหน เจอกับเรา สวัสดีครับทริปนี้เป็นทริปแรกของปีเลยนะครับสำหรับปี 2019 ใจว่าทาทุล่า ไป นี่ ไม่ได้เจอกันนานไซส์แบบนี้ครับ ไซส์นี้ครับประมาณ10 โล มี10 บวกครับไซส์นี้ ไม่ไป เฮ้ย โคตรใหญ่เลยครับ ไอ โอ้โห The big size yes.